โรงเรียนบ้านหนองโพล้ำค่า
โรงเรียนบ้านหนองโพ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผล การปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองโพ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต สอง ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ เก้าสิบ ตารางวา ตั้งอยู่บ้านหนองโพ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองโพ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีหมู่บ้านในเขตบริการ สาม หมู่บ้าน โรงเรียนบ้านหนองโพ มีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการโรงเรียนคือ เป็นหน่วยงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกด้าน พัฒนาโดยครูมืออาชีพ ให้นักเรียนมีความรู้ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุข มีความเป็นสากล สามารถใช้เทคโนโลยีสืบค้นวิทยาการสมัยใหม่ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยยึดคุณธรรมนำความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการมีส่วนร่วมของชุมชน และท้องถิ่นอย่างยั่งยืน คำขวัญที่ให้นักเรียนยึดถือปฏิบัติร่วมกัน อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวคือ นักเรียนเป็นคนดี มีความรอบรู้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ปรัชญาของโรงเรียน วิชชาจะธัมโมชนะตังวิเนติ วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองโพมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวม แปด ห้องเรียน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สอง คน ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการทวีสิทธิจันทร์ ในโอกาสนี้ขอรายงานผลการดำเนินงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน นายทวีสิทธิจันทร์ได้ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลงในหนึ่งรอบการประเมิน โดยได้ริเริ่มพัฒนาจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการดำเนินงานที่ถูกต้อง และมีผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มุ่งผลลัพธ์ของงาน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และได้ปฏิบัติอย่างเป็นระบบ สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน นายทวีสิทธิจันทร์ได้ริเริ่มพัฒนาครูให้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กำหนดให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและการประเมินผล และให้ครูนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ สี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นายทวีสิทธิจันทร์ได้ริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผล และนำไปปรับปรุง ห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นายทวีสิทธิจันทร์ได้มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียนและนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อวิเคราะห์แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น สอง ด้านการบริหารการศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีคู่มือในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง สี่ กลุ่มงาน มีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครองขึ้น เช่น คณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นต้น โดยเน้นการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียนให้ได้แสดงออกทางความคิด การกระทำที่ดีและมีคุณธรรม สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนส่งเสริม และดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำคำสั่งและคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกชั้น มีระบบคัดกรองนักเรียนยากจน ซี ซี ที กองทุนเสมอภาคทางการศึกษา กสศ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภายนอกช่วยเหลือผู้เรียนรอบด้าน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และการใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนกำหนดการดำเนินงาน นโยบายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามแนวทางวิสัยทัศน์ พันธกิจ ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ และรายงานโครงการ กิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างเป็นระบบ สอง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา นายทวีสิทธิจันทร์ ได้พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นายทวีสิทธิจันทร์ ได้พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายทวีสิทธิจันทร์ มีการพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมประชุม อบรมทางด้านวิชาการต่างๆ บนแพลตฟอร์มที่หลากหลายอยู่เสมอ และสามารถนำความรู้ ทักษะ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้บริหาร ครู และผู้ปกครองได้ สอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายทวีสิทธิจันทร์ มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง
ในลำดับต่อไปขอนำเสนอในส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูสถานศึกษาของท่านผู้อำนวยการทวีสิทธิจันทร์ค่ะ
เรียนคณะกรรมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงหรือ พี เอ ที่เคารพทุกท่าน ในส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ข้าพเจ้านำมาดำเนินการคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนักเรียนให้มีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบ หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เนื่องด้วยทางโรงเรียนเห็นว่าพฤติกรรมของนักเรียนส่วนใหญ่ภายในโรงเรียนยังไม่มีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ สังเกตได้จากการที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ การแต่งกายไม่ถูกระเบียบและการใช้ห้องน้ำห้องส้วมยังไม่ถูกสุขลักษณะ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้ประชุม พี แอล ซี เพื่อแสวงหาวิธีการแก้ปัญหาและมีมติที่ประชุมให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีส่วนร่วมในการทำงาน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากร และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากโรงเรียนชุมชนโพสองห้องวิทยา มาเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรม สอง วิธีการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ โดยประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เพื่อรับทราบแนวทางการดำเนินงาน อีกทั้งยังติดต่อประสานงานไปยังโรงเรียนชุมชนโพสองห้องวิทยา เพื่อรับการสนับสนุนด้านวิทยากร ขั้นตอนที่สอง ขั้นการปฏิบัติการ คือจัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยกลุ่มเป้าหมายคือครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองโพจำนวน สิบ คน และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองโพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกจำนวน เก้าสิบห้า คน ซึ่งหลังจากการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการเสร็จ ทางโรงเรียนได้ข้อมูลในการพัฒนาซึ่งเกิดจากการแสดงความคิดเห็นและเสนอแนะแนวทางการพัฒนาจากผู้เข้าอบรมทั้งครูและนักเรียนเอง โดยในขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะลงสู่การปฏิบัติจริงในโรงเรียน จึงได้มีการจัด ที แอล ซี เพื่อจะนำแนวทางที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติต่อไป ขั้นตอนที่สาม ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ก็มีการติดตามตรวจสอบและประเมินผลโดยการสังเกต ซึ่งปรากฏว่านักเรียนมีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คือทิ้งขยะได้ถูกที่บริเวณโรงเรียนมีความสะอาดสะอ้าน การแต่งกายถูกระเบียบวินัย และใช้ห้องน้ำได้อย่างถูกสุขลักษณะ ขั้นตอนที่สี่ การดำเนินการปรับปรุงแก้ไข คือการนำส่วนที่ยังเป็นปัญหามาร่วมกันวิเคราะห์ เพื่อหาทางปรับปรุงแก้ไขปัญหา เพื่อนำไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป สาม ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทายที่เกิดขึ้นมีดังนี้ สามจุดหนึ่ง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ร้อยละแปดสิบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและการทำงานเป็นกลุ่ม สามจุดสอง เชิงคุณภาพ การพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาการมากขึ้น ปรากฏต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองโพมีดังนี้ ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีส่วนร่วมในการทำงาน ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตหรือสุขภาวะด้านการเรียนรู้ หรือพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจและสังคม ผู้เรียนมีการบูรณาการทักษะในการทำงาน เช่น ทักษะกระบวนการ ทักษะทางสังคม ทักษะการจัดการ ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนมีความต่อเนื่องยั่งยืนและส่งผลต่อผู้เรียนระยะยาวคือ ผู้เรียนมีความสามารถในการดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นคนดีของสังคม ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของครูในโรงเรียน ครูมีทักษะในการสอน ทักษะการจัดการเรียนเกี่ยวกับการหลักสูตร กิจกรรมเน้นผู้เรียนด้านคุณธรรม ความมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ ครูมีการเรียนรู้ร่วมกันในลักษณะชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพหรือ พี แอล ซี ครูมีทักษะในการทำงานเป็นทีม และมีความรักสามัคคีในหมู่คณะ ครูมีภาวะผู้นำร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา ครูมีความทุ่มเทเสียสละและยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพครู ผลงานหรือผลที่ การปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การทำงานของครูมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้น ได้รับการยอมรับคุณภาพของสถานศึกษาจากหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ให้เกียรติรับชม การนำเสนอผลงานในวันนี้ ในส่วนประเด็นไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ข้าพเจ้ายินดี ตอบข้อซักถามหลังจบการนำเสนอนี้ และยินดีน้อมรับข้อเสนอแนะเพื่อประโยชน์ในการพัฒนางานต่อไป ขอบคุณครับ
ท้องถิ่นไทย ติดน้ำเงินขาวรวมพลังทุกหมู่เหล่า แกร่งดังภูเขาทะเลดินน้ำและลมไฟ นำความรู้สู้ปัญหาฝ่าฟันไป เพื่อสร้างตนสร้างชาติไทยสร้างถิ่นแดนทอง